สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 12 มิถุนา 68 จ้า พบพ้อกันคลิปนี้มีตัวเลขทาง อ.เอกมาเว้ามาฝากมาต้อนเด้อ FC จ้า ตามต่อจ้า งวดหว่างหั้นกะหลุดจ้า อันนี้เป็นสถิติงวดเก่าเอามาให้เบิ่งพร้อมค่ะ แม่น FC เพิ่นพลาดเนาะจ้ะ สำหรับตัวเลข อ.เอก แต่ว่างวดนี้เพิ่นได้มาแล้วเด้อค่ะ เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนา หลังจากที่เพิ่นกะคัดกรองเนาะค่ะ เพิ่นขอให้เอาแข่นๆ ก่อนว่าซั่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็ได้ส่งมาให้สาวบ้านนาฝากพี่ต้อนน้องแล้วจ้า ผู้ใดสนใจเนาะค่ะ อยากโทรหาเพิ่นโดยตรงเนาะค่ะ ก็ 0619816093 อันนี้เบอร์โทรทาง อ.เอกโดยตรงเด้อค่ะ เพิ่นก็มีทั้งเพื่อนบ้านให้พร้อมจ้า เพิ่นพาไปเที่ยวรอบโลก คันผู้ใดมักเพื่อนบ้านรายวันก็ทักทายเพิ่นไปได้จ้ะ งวดหว่างหั้นก็หลุด แต่ว่ากะเพิ่นก็หยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนคือเก่าเด้อ เป็นแค่แนวทาง สาวบ้านนาทักเพิ่นไป เพิ่นกะบอกว่าเพิ่งยังบ่ได้ค่ะ สรุปแข่นๆ ปานหมกฮวกมาแล้วครับ รัฐบาลไทย นี่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาแล้วจ้ะ แต่ว่าให้เบิ่งสถิติงวดเก่าก่อนค่ะ เพิ่นกะยากหลายแนวหลายอย่าง กะคิดว่าเพิ่นกะยากล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปเที่ยวรอบโลกแหมค่ะ ทุกวันก็ได้ก็ว่าได้จ้ะ ก็นั่นล่ะค่ะ คำว่าเที่ยวรอบโลก FC แฟนช่องก็สิเข้าใจเนาะ ผู้ใดที่มักรายวันนะคะ เพื่อนบ้านทั้งฝั่งโขงทั้งหมวกแหลมหมู่นี่ สามารถทักทายเพิ่นไปได้เลยเด้อค่ะ งวดหว่างหั้นก็หลุดคักหลุดแน่พี่น้องจ้ะ สี่ตัวเพิ่นก็บ่มาเลย มาแต่ห้านี่ ทั้งหน้า 51 นี่ ปกติแล้วเพิ่นจะจับมาให้สี่ตัวจั่งซี้ล่ะค่ะ ชุดสี่ตัววินเนาะ ให้ 51 ไปออก 52 นั่น ขึ้นแต้มลงแต้มไปจั่งซั่น บ่เป็นหยัง หลุดก็คือหลุดจ้ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ย้ำคือเก่านั่นล่ะจ้ะ FC จ้า แนวทางเด้อ มีเข้ามีหลุด พิจารณาจอบซ้อมเบิ่ง คันมักก็ค่อยจัดค่ะ ทาง อ.เอกคือกันค่ะ คันมักแนวทางของเพิ่นก็จัด มันเป็นสูตรโหราศาสตร์พี่น้องจ้า การวิเคราะห์ดวงดาวจั่งซี้แหม กะนั่นล่ะค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะ ทุกอย่างแล้วกะขึ้นอยู่นำดวงของผู้ซื้อนำเด้พี่น้องค่ะ เบิ่งให้มีสติ ฟังให้เข้าใจ เปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์เบิ่งว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่ หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดัง ผู้ใดฝันได้แข่นๆ แข่นๆ ก็มาเว้าสู่กันฟังในเด้อค่ะ มื้อวานนี้สาวบ้านนาเว้าความฝันสู่ฟัง คนถามอายุมาหลายๆ ค่ะ อายุ 45 ย่างเข้า 46 พิจารณาเบิ่งพี่น้อง 45 เต็มย่างเข้า 46 ก็ลองเบิ่งค่ะ สำหรับความฝันที่มื้อวานนี้สาวบ้านนาได้ลงไป แต่ว่าก็ตอบในคอมเมนต์หลายอยู่ดอกค่ะ แต่ว่า FC ก็ถามมาหลาย ก็เว้าสู่กันฟังจ้ะ เอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะ คลิปนี้เป็นตัวเลขของ อ.เอกจ้ะ ตามที่เพิ่นส่งมาให้เนาะ นี่จ้ะ งวดใหม่ค่ะ งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 สรุปแข่นๆ เลย ปันหมกฮวกครับ มารัฐบาลไทยเพิ่นว่าจ้ะ กะตามนี้เลยจ้ะ งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 สี่โตนี่วินเลยจ้ะ 4092 นี่วินเลยเลย 4092 นี่วินเอาจ้ะ เพิ่นตัดให้สามตัวกับ 092 ให้ตัดเล่นเด้อค่ะ อันนี้เป็นลายมือทาง อ.เอก เดี๋ยวสิเอาลายมือ อ.เอกนี่แหละค่ะ เปรียบเทียบให้เบิ่งพร้อม แล้วก็ 18 มีแค่นี้ค่ะ สามคู่พี่น้อง แต่ว่าให้ตัดเล่นเอาค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็เปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อม เพื่อเป็นการตัดสินใจ เอาค่ะ ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันอีกเทื่อหนึ่งจ้า เอาค่ะ สาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วจ้า อ.เอกในงวดวันที่ 16 มิถุนา 68 สี่โตนี่เพิ่นให้จับวินก็คือ 4092 4092 เด้อพี่น้อง สามารถจับวินได้ ถ้ามักในสี่โตนี่ 4004 0990 0220 มันออกไปแล้วอาจจะบ่ออกก็ได้ จับเอาแต่นี่ค่ะ 4994 จังซี้แหม แต่เพิ่นตัดให้เด้ค่ะ ตัดสามตัวให้คือ 092 ตัดเอาได้นี่ก็ได้ค่ะ ถ้าผู้ทุนน้อยก็เอาตัว 092 ก็ได้ แล้วก็ 18 เลขมีประมาณนี้ ตามที่เพิ่นเขียนมาให้เนาะจ้ะ สงสัยหยังก็ตามเบอร์โทรเด้อ โทรหาเพิ่นได้โดยตรง ว่าเพิ่นก็คือสิยากหลายอย่างหลายอย่าง สาวบ้านนาทักไปเพิ่นก็เงียบ แสดงว่าเพิ่นยาก แต่บ่เป็นหยังจ้ะ ว่าแต่เพิ่นได้ตัวเลขนำมาฝากมาต้อน สาวบ้านนาก็หยิบยกมาเว้าสู่เอฟซีฟังคือเก่า โทรหาเพิ่นได้ค่ะ 0619816093 สำหรับผู้มักรายวัน เอาเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งพร้อม งวดเก่าหลุดพี่น้องจ้า ให้ 5117 51 ก็ออก 52 ไปจังซั่นค่ะ ก็ตามนี้ได้เลย สำหรับผู้มักทุนน้อยจัดได้เลยจ้ะ 092 นั่นล่ะ แล้วก็ 18 ตามที่เพิ่นให้เนาะค่ะ เอาพี่น้องค่ะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆ เด้อค่ะ คันมักนำไปแบ่งปันพี่น้องแฟนช่องเอฟซี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่จ้ะ เพิ่นก็เป็นสูตรโหราศาสตร์เนาะค่ะ ก็ส่ำว่าสูตรหวยคำนวณล่ะพี่น้อง ค่ะ มีเข้ามีหลุดจ้ะ แคปหน้าจอ เปรียบเทียบอาจารย์ใดเพิ่นเด็ดเพิ่นดัง หรือว่าเพิ่นได้วิ่งตัวเดียวแข็งๆ แข็งๆ ก็ลองเบิ่งตัวเลขของ อ.เอกใส่เพิ่นเบิ่งจ้ะ อย่าลืมเด้อ ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดัง ผู้ใดมีแนวทางดีๆ ก็สามารถแบ่งปันมาได้จ้ะ แอดไอดีไลน์ QR code อยู่ต้นคลิป เป็น QR code ไลน์ส่วนตัว ทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนได้เนาะค่ะ ก็ตามนี้เลยจ้า งวดว่างหั้นก็หลุดค่ะ ให้ 352 ให้ 5117 ออก 352 51 ตัดเล่นก็สิเป็นออก 52 ก็บ่ถืกอีกล่ะพี่น้อง อ้าวจ้ะ บ่เป็นหยัง ตามต่อจ้ะ สำหรับผู้มัก แคปหน้าจอเอาค่ะ อ.เอกเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนา 68 ขอบบุญขอบคุณ อ.เอกหลายๆ เนาะค่ะ บ่ทิ้งบ่ปะ ยังหยิบยกตัวเลขส่งมาให้ฝากพี่ต้อนน้อง เพิ่นว่าเอาแข็งๆ งวดนี้ เอาแข็งๆ คือหมกฮวก เพิ่นว่า เอาจังใดก็ให้ได้แข็งๆ เด้อ อ.เอกเอ้ย สู้ต่อคือเก่าล่ะเฮา เฮ็ดจังใดคนมักตัวเลขเนาะจ้ะ เอาพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้า ผู้บ่มักก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะ คันบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้า เอฟซี ค่ะ ผู้ใดฝันดีได้ตัวแดงจึ่งขึ่งก็นำมาแบ่งปันนำค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้บ่เว้าหลาย ไปเฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณ